ไสเสลี่ยงไปตบมัน <laughs> นี่กูจำได้เลยหนังเรื่องนี้กูชอบมากตอนฉากที่แบบอีพระนางหาอะไรที่เป็นตัวแม่กับอ้ำพัชราภาชัยเชื้อไสเสลี่ยงไปตบไปตบมัน โอ้โหความแค้นมึงนี่สุดตีนมากนะกูบอกให้ถึงขั้นไสเสลี่ยงไปตบกันมึงตบกันยังไงบนเสลี่ยง เกรงใจอีคนที่แบกมึงหน่อย อีคนข้างล่างเนี่ยหนักจะตายหาอยู่แล้วประคองมึงให้มันตบกันอยู่บนเสลี่ยงเนี่ยโอ้ยใครเขียนบทตบกันบนเสลี่ยง คิดได้ไงเนี่ยใครเขียนบทวะ กูอยากสัมภาษณ์มากเลยอะอะไรดลบันดาลในจิตใจมึงให้มึงไปตบกันบนเสลี่ยง และมีพวกสี่ห้าคนสิบคนเนี่ยยืน แล้วมันมีพานพุ่มอะมึง อีแม่นั่นพานพุ่มเจ็ดพุ่มอีนี่พานพุ่มห้าพุ่ม และอีคนที่เหลือทำอะไรต้องยืนถือพุ่มยืนถือพัดให้อีสองคนบนเสลี่ยงตบกัน คืออะไรก่อน มึงสงสารคนข้างล่างที่แบกมึงถือพานพุ่มถือเช่นหมา โอ้ยตาย ใครเขียนบทเพลิงพระนางไสเสลี่ยงไปตบกัน ทำไมมึงไม่บอกมึงวางเสลี่ยงลงเดี๋ยวกูจะเดินไปตบมันเอออันนี้ก็น่าฟังหน่อย มึงก็วางเสลี่ยงกูเหมือนกันเดี๋ยวกูจะลงไปตบกับมัน นี่ มึงต้องไปดูฉากฉากไสเสลี่ยงไปตบกันมึงต้องดู มีหรือเปล่าเดี๋ยวกูดูซิ กูชอบมากฉากนี้ ฉากไสเสลี่ยงไปตบกัน แม่กูชอบเพลงเพลิงพระนางมาก นี่ไสเสลี่ยงไปตบมีจ้า
ส่งฟรี ส่งไว สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ช็อปเลยที่
TikTok Shop.
เดี๋ยวกูเปิดในนี้ดีกว่าสะใจกว่า ไสเสลี่ยงไปตบ
โดนัทสตรอเบอรี่ฟลาเวอร์
สายสั่นทุกคนลุก
เปิดในนี้ดีกว่าสะใจกว่า
ได้แสงรัศมีจากตนบุญ
ไสเสลี่ยงไปตบ
จึงได้มีวาสนามาเกิดเป็นคนชั่วช้า
เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทำไมมีอะไรแทรก อ๋ออันนี้มันมีเสียงอยู่ไม่ได้ปิด แป๊บหนึ่งจ้ะ มึงดูไสเสลี่ยงไปตบมัน
แผ่นดินเจ้าต้องเอางาม อยากถูกจับใส่คือคาเป็นเป้าปืนไฟให้พวกหัวเป็นยิงยากหรือ ไสเสลี่ยงไป กูจะตบปากอีสำเภางามให้ทุกคนได้ดูเป็นขวัญตา ไป สามหาวนะ มึงไสเสลี่ยงไป กูจะตบปากอีเพชร ไป
หากผู้ใดยังไม่เลิกวิวาทกันอีก
ดีนะมีคนมาห้ามมีสิผาย <laughs> มึงเชื่อกูหรือยังไสเสลี่ยงไปตบมัน กูไม่ได้ตอแหลกูพูดเรื่องจริง ไสเสลี่ยงไปตบมันจ้าแล้วมันมันไสเสลี่ยงจริงๆกูเลยอยากถามใครเขียนบทให้ไสเสลี่ยงไปตบกันโอ้มึงสูงส่งมากตบกันบนพื้นแผ่นดินไม่ได้ ต้องตบกันบนเสลี่ยงชิบหาย ผู้ดีอังกฤษมากตบบนพื้นไม่ได้จ้ะต้องตบบนเสลี่ยง หาไหมล่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้น่าจะ
โอ้ ย
เพราะว่ามี
ตบกันบนเสลี่ยงนี่แหละที่มาของคำว่าตบกันบนเสลี่ยงที่หาย ข้อข้อดีของการมีทีวีแล้วเนี่ย ข้อดีของการมีทีวีไม่ธรรมดา
เขามีข้าวต้ม แม่ทำข้าวต้ม ข้าวต้มไข่เจียวผักกาดดอง
อ้าว
ข้าวต้มข้าวต้มกุ้ย กินได้ครับ มีปลาเค็ม
มึงดูหนังดิไสเสลี่ยงไปตบกัน โอ้ย กูละเชื่อเลย